นี่ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีลำโพงมานำเสนอ Acton สาม ครับตัวนี้ ดูด้านหลัง Acton สาม พิเศษหน่อยครับ ตัวนี้ มีแบตเตอรี่ในตัวโดยผมเองนี่นะครับ ตัวนี้ของลูกค้าครับพอดีลูกค้าสั่งให้ ใส่แบตเตอรี่ให้ การใช้งานตัวเครื่องนี่จะเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เหมือนเดิมทุกประการ คุณภาพเสียงแล้วก็กำลังขับก็ยังเหมือนเดิม การใช้งานสะดวกสบายครับเนี่ย ไม่ต้องเสียบสายไฟเลย ใช้งานได้ ไปได้ทุกที่ครับ หรือ อยู่บ้านอยากเสียบไฟ เปิดเนี่ยก็เสียบได้ครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง การติดตั้งเนี่ยผมจะติดตั้งเป็นสายไฟ แบบตรงรุ่น ไม่ได้ตัดต่อสายไฟไม่ได้เจาะลำโพงนะครับ ไอ้ข้างในก็ ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกสายไฟเดิมเลยครับ จะเป็นพวก ปลั๊กตรงรุ่น เสียบเสียบเสียบนะครับ เวลาเราไม่ได้ใช้หรืออะไรเลิกใช้ก็ถอดออก มันก็ยังเป็นสภาพเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่ที่ใส่นี่จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมครับ ก็แบตเตอรี่ลิเธียมที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะ มีไอ้ ระบบมี บี เอ็ม เอส นะครับ มีตัวป้องกันแบตเตอรี่ แล้วก็ ที่ชาร์จคุมกระแสไม่ให้ที่ แบบไม่ให้ชาร์จกระแสเกินเยอะเกินไป คุมโวลต์คุมกระแส เพื่อป้องกันแบตเตอรี่มีปัญหา ทำแล้วใช้งานสะดวกสบายครับ ไม่ต้องมี ไม่ต้องซื้อลำโพงหลายตัว จะซื้อ แบตเตอรี่เวลาออกไปข้างนอก หรือว่าอยากอยู่บ้านอยากฟังเพราะๆ ซื้อไฟบ้านนะครับ ผมว่าตัว Marshall ไฟบ้านเนี่ยเพราะกว่าตัว แบบตัวแบตเตอรี่มาจากโรงงานนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมว่า ก็เสียงดีกว่าไอ้คิวเบอร์สอง พอมาใส่แบตเตอรี่แล้วก็ เสียงดียังดีกว่าครับ ก็ใช้งานสะดวกสบาย ผมว่าสวยกว่าด้วย เอาไปข้างนอกเจ๊แจ๋วเลย แล้ว ระยะเวลาการใช้งานต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย ผม ไอใช้งานได้นานกว่าทับตันนะครับ ในความดังที่เท่ากัน เพราะว่าความจุ รวมของแบตเตอรี่ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย เยอะกว่าความจุรวม ของแบตเตอรี่ในตัวของทับตัน ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ไลน์ ไอ ดี อะไรไว้ ใต้คลิปนะครับ ก็คือ อันเนี้ยเป็นรุ่นล่าสุดที่ผมแปลง เดี๋ยวมี ตัวใหม่ได้ทำยังไง เดี๋ยวเอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมอีกนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับที่รับชมรับฟัง